เศษขบวนที่ สามสิบแปด ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้ว จุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี Banpong และสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปครับ
ด่วนพิเศษทักษิณสามแปดนะครับกำลังจะเคลื่อนตัวออกจากสถานีราชบุรี ก็จะเห็นนี่นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ไว้อ่านสัญญาณนะครับ เดี๋ยวต่อไปในอนาคตนะครับ ก็จะใช้ในการระบบติดตามขบวนรถนะครับแล้วก็ระบุขบวนรถ โดยสามารถจับตู้ได้ แต่นะครับว่าเป็นตู้หมายเลขอะไร เพื่อการวางแผนในการซ่อมบำรุงเนี่ย เราก็เห็นนะครับว่ามีแท็ก ตัว รับสัญญาณนะครับติดอยู่ตรงกลางรถด้วยอะฮะ นี่ครับก็ไว้ใช้กับอุปกรณ์ตัวนี้ครับ นี่กำลังไต่ขึ้นสะพานขึงครับ